ข่าวเช้าอารมณ์ดีต้องมีงูครั้งนี้เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าลงจากศาลาทำบุญนะมีญาติโยมมาบอกหลวงพ่อไม่เห็นเหรอ
อะไรอะ
งูตัวเบ้อเริ่มเลยเลื้อยเข้ากุฏิหลวงพ่อไปน่ะโอ๊ยตกใจหลวงพ่อไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่แจ้งกู้ภัยมาช่วยตรวจสอบหน่อย
ไม่เห็น ค่ะ
เออทำถูกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เนี่ยพี่เขาก็มาช่วยส่องส่องให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่เป็นญาติโยมมาทำบุญบอกหลวงพ่อไปว่าเห็นกระจะตาเลยนะไปหลบอยู่บริเวณใต้ตู้เย็นต้องลากตู้เย็นออกมานะครับแล้วพอดูนะตอนที่ส่องไปเจอเนี่ยตัวเขาเบิ่มเลยนะ สีเหลือบเหลือบเลื่อมๆเอามองเข้าไปนั่นไงเห็นยังอู้ยตายแล้วพี่กิ้งพอเห็นเป็นลายแบบนี้กลัวว่าจะเป็นจงอางก็เลยเอาค่อยๆเอามือเข้าไปไล่น้องออกมาหน่อยสักพักเดียวจับได้นะครับเอาออกมาเสร็จปุ๊บเอานี่พี่เขาสวมถุงมือก่อนเออไม่ได้จับด้วยมือเปล่ากลัวว่าถ้าเกิดน้องมีพิษขึ้นมา
อุ๊ยชัดเลย เออ
ใช่เดี๋ยว
หรือต่อให้ไม่มีพิษก็เถอะคุณผู้ชมงูเนี่ยไม่มีพิษแต่ถ้าเกิดเขากัดขึ้นมาฟันเขาก็มีพวกแบคทีเรียแบคทีเรียอาจจะ
ใช่
เชื้อได้
ติดเชื้อได้นะครับโชคดีมากพอส่องปุ๊บรู้ปั๊บตอนแรกกลัวว่าจะเป็นจงอางแต่ไม่ใช่ฮะเพราะถ้าเกิดน้องดุแล้วก็ทำตัวเหมือนแบบเป็นงูพิษร้ายแบบนี้
อืม
งูสิงฮะ
อ๋อเออพิษยังเบาๆค่ะ
เออแทบจะไม่มีพิษเลยนะฮะแล้วก็เอาเอาเข้าจริงไม่ได้อันตรายกับมนุษย์เราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้องไม่มีพิษแต่น้องเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็กัดได้ด้วยแล้วดุมากนะครับจุดนี้ก็คือวัดกลางบำรุงตำบลเทพราชอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราฮะโอ้ โอ้ยตัวไม่เล็กนะ
เออ
เออหลวงพ่อเจ้าของกุฏิเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆคุณผู้ชมต้องอาศัยญาติโยมช่วยด้วยพระทองหล่อสุวรรณชวีครับหลวงพ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วบอกว่าตอนนั้นเดินลงมาจากศาลาทำบุญนะได้ยินเสียงโยมนั่งอยู่หน้ากุฏิตะโกนบอกงูงูงูเลื้อยเข้าไปในกุฏิของหลวงพ่อก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับหน่อยอ่ะลูกเด็กเล็กแดงก็เรียกหลวงตาได้แล้วด้วยพอจับดูพบว่าเป็นงูสิงก็โล่งใจโชคดีมากที่มีคนมาเห็นไม่อย่างนั้นเนี่ยเผลอๆกลางคืนหลวงพ่อได้จำวัดกับน้องงู
ว้าย
อู้ทั้งคืนอยู่ด้วยกัน
เออนี่แหละครับคุณผู้ชมก็กลัวจะได้รับอันตรายขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยที่มาช่วยจับน้องออกไปนะครับขยับต่อจากฉะเชิงเทราไปดูในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันต่อนะครับเจ้าหน้าที่จับน้องเหลือมตัวนี้ไม่ยากเลยเพราะว่าตัวใหญ่ท้องป่องเลื้อยไปไหนไม่รอดฮะเจอดูอยู่เนี่ยตอนเขากำลังนอนรอย่อย
ว้าย
เวลาเขากินเข้าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะไม่ค่อยเคลื่อนที่แล้ว
ค่ะ
เออเขาจะนอนรอย่อยแล้วนะครับแล้วในท้องมีไก่ของชาวบ้านสองตัวถูกเขมือบเข้าไปชาวบ้านก็ผวากันละสิเพราะว่าตัวใหญ่มากโอ้ยกี่เมตรเนี่ยโอ้ยยาวจริงฮะสามเมตรกว่าครับคุณผู้ชมไปเจออยู่บริเวณชุมชนบ้านเหล่าใหญ่ตำบลดงลานอำเภอเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดดูท้องสิ
โอ้โอ้
ป่องเลยสองตัวเข้าไปอิ่มเลยฮะชาวบ้านเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงไก่ร้องแปลกๆนะครับตอนแรกไม่ได้เอะใจจนกระทั่งหมามันเห่า ไก่ร้องพร้อมกับหมาเห่าเออเริ่มผิดสังเกตแล้ว
ค่ะ
พอออกมาดูเสร็จปุ๊บโอ้โหเขมือบเข้าไปแล้วเรียบร้อยน้องเหลือมตัวนี้นะครับนอนแผ่หลาอยู่กลางถนนเพราะว่าเลื้อยไปไหนต่อไม่ได้ความยาวตามที่บอกไปสามเมตรกว่าๆนะครับน้ำหนักเนี่ยน่าจะเกินสิบกิโลกรัมพี่บอลว่าน่าจะสักยี่สิบด้วย
น่าจะเกินไหม
น่าจะถึงตัว
เออได้
เออ
ยาว
อยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็เอาน้องงูใส่กระสอบที่เตรียมมาเรียบร้อยตัวใหญ่มากปรากฏใส่ไปปุ๊บกระสอบขาดฮะ
อ้าว
อ้าว
ไม่พอ
ใหญ่จัด
หนักเกิน
เออก็เลยต้องช่วยกันจับแบบนี้แล้วเอาขึ้นรถตู้นี่ไม่ได้ใส่กระสอบด้วยพี่กิ้ง
ไม่ใส่กระสอบเลยเหรอ?
แล้วไหวเหรอคะ
เอาขึ้นรถตู้กู้ภัย
อ๋อให้นั่งเก้าอี้แล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยด้วย
เปิดแอร์ให้ด้วย
ตากแอร์
เออ
เออเปิดแอร์เย็นๆเอาไปใส่กรงที่สำนักงานก็เตรียมเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปโอ้ยไม่รู้ว่าน้องไปใหญ่ไปโตมาจากไหน
อ๋อ
เนาะ
เออ
ก็น่าจะใหญ่โตจากบ้านนี้แหละ ได้ไป สอง ตัว <chuckles>
<laughs> สองตัวใหญ่โตจากไก่ชาวบ้าน
ค่ะ
เนาะ
อืม
มันไม่ได้นะ แต่ก็เข้าใจมันเป็นธรรมชาติของเขาไงคุณผู้ชมถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะเขาก็กินพวกไก่ป่าเออสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ในป่าเดี๋ยวนี้มันป่ามันค่อนข้างที่จะน้อยลง
เออ เดี๋ยวนี้ไม่มีไง ใกล้ชุมชน
แล้วชุมชนก็เข้าไปอยู่ในป่า หรือชุมชนพยายามทำให้เป็นป่าก็ไม่รู้นะเออก็เลยมีโอกาสได้เจอกันตัวใหญ่ๆแบบนี้บ่อยๆค่ะคือถ้าไปกระแทกเขามากกลัวเขาจะขย้อนขย้อนขย้อนออกมา
เออ อืม อืม
บางพื้นที่พี่กิ้งเห็นนะเขาจะเอาเชือกอะผูกไว้ก่อนนะ
เออ
เอาเชือกผูกตรงที่มันป่องๆเออ
เออ
ไม่ให้เขาย่อนใช่ไหม
อย่างเช่นตรงนี้คุณผู้ชม <laughs> เอาเชือกผูกก่อนเพื่อไม่ให้เขาค่อยย่อนออกมาแล้วก็ค่อยเคลื่อนย้ายเขาออกไปค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นการฝืนธรรมชาติเขานั่นแหละ
<laughs> อืม
ก็
อืม
เออ
ทรมานเนาะ
เนาะแต่ก็เข้าใจได้เข้าใจชาวบ้านด้วยเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้อะไก่เขาตัวหนึ่งอันนี้เป็นไก่บ้านธรรมดาใช่
อืม
ไก่บ้าน
ไหมเออลองนึกภาพถ้าเป็นไก่ชนน่ะ
หลักหมื่นนะ
หลัก
โอ้ยตัวหนึ่งบางตัวหลักแสนด้วยนะคะ
ใช่
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ